ตัวนี้มันอ้า นาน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 บัม <laughs> เย้ สวัสดีค่ะ พบกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมี่อยู่ที่ชายหาดพัทยานะคะฝั่งฝั่งของหน้าเซ็นทรัลบีชเลยนะคะใกล้ๆวันนี้น้ำดีมากเหมาะแก่การพายเรือคายักมากเลยนะคะ วันนี้มี่มาพร้อมตัวนี้เลยค่ะ คายักรุ่น Double Seat นะคะ นี่ให้ดูตัว body เขาก่อนเลยเขาจะค่อนข้างตัวใหญ่ยาวนิดนึงนะคะอันนี้ นี่ค่ะ ตัวสเปคของเขาคร่าวๆก่อนเลยดูก่อนตัวสเปคตัวนี้นะคะ จะสามารถนั่งได้สองคนครึ่งนะคะ นั่นก็คือได้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่สองนะคะ แล้วก็เด็กหนึ่งนะคะ ตัวเรือของเขานะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ที่สองร้อยห้าสิบกิโลนะคะ แล้วก็ตัว body นะคะ จะหนักอยู่ที่สามสิบสามกิโลนะคะตัวนี้ นี่ให้ดูก่อนเลย ความยาวนะคะจะอยู่ที่สามเมตรกว่าเลยนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าสามารถนั่งได้ถึงสามคนด้วยกันนะคะ มาจุดแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ด้านหัวบนนะคะ ตรงนี้ แน่นอนค่ะ ตัวจุกจับเขานะคะ จะเป็นจุกจับแบบล็อกมือนะคะ แบบนี้ทำให้แน่นนะคะ แล้วก็ไม่หลุดมือง่ายด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นจุกระบายน้ำนะคะ เวลาน้ำเข้าไปในเรืออย่างเงี้ยเราก็เทระบายน้ำทางนี้ได้นะคะ อ่ะยาวลงมาตรงนี้จะเป็น curve นะคะ พอเวลาเราพายอะค่ะ มันจะค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ไม่โคลงเคงเท่ากับตัวซิงเกิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวนุ่มๆหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักเท้านะคะสำหรับผู้นั่งคนแรกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอนโซลสามารถวางแก้วน้ำก็ได้ วางอุปกรณ์นิดหน่อยได้นะคะ จุกระบายน้ำนะคะ เหมือนเดิมเลยนี่ มีจุกระบายน้ำให้ด้วย จะมีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด จุดด้วยกันนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวที่เรียกว่าช่องเก็บของอะค่ะ ทั้งหมดสองช่องด้วยกัน มีด้านหัวบนแล้วก็ด้านเกือบเกือบท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับผู้นั่งคนแรกนะคะ เราก็จะมีตัวล็อกให้เหมือนกันสำหรับใส่เก้าอี้เสริมได้หรือว่าสามารถล็อกยึดเกาะกับอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งคนที่สองนะคะ นี่จะมี curve ให้ตรงนี้นะคะ สามารถล็อกที่นั่งได้เหมือนกันนี่มีจุกล็อกให้นะคะ ตัวด้านจับก็จะมีทั้งหัวบน หัวล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะคะ ทางนี้บ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเก็บของนะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่สามนะคะ มี ที่วางของให้เหมือนกันนี่ ตัวนี้สามารถซื้อ option เสริมได้นะคะ ใส่เป็นที่นั่งแบบพลาสติกก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะมีตัวล็อกให้พร้อมเลยนะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักเบ็ดนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปพายตกปลาก็ได้นะคะ ยืนยันว่ายืนพายได้สบายมากเพราะว่าเราลองมาแล้ว ไม่โคลงเคงไม่ล้มแน่นอนนะคะ เหมาะแก่การเอาไปพายตกปลาในเขื่อนก็ได้ ในอ่างเก็บน้ำนะคะ หรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ บึงก็ได้นะคะ ที่น้ำนิ่งๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ที่เก็บของวางกระเป๋าก็ได้ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณลูกค้านะคะ อยากจะวาง ตรงนี้สามารถใส่มอเตอร์ไกด์ได้ด้วย พิเศษมากเลย นี่ ตัวนี้นะคะก็จะพายได้ลื่น แล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ ถ้าเกิดไปแบบครอบครัวหรือ feel แฟน feel เพื่อนอย่างนี้ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เหมาะมากเลย แต่ถ้าจะ hardcore คนเดียวก็ต้องเป็นรุ่นพายคนเดียวนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ option เสริมนะคะลืมบอก ตัวไม้พายนะคะลำนี้นะคะ ก็จะได้สองไม้พายนะคะ แล้วก็ชูชีพสองตัวเหมือนกันนะคะรับประกันหนึ่งปีอะไหล่เปลี่ยนเคลมคืนได้ตลอดการใช้งานเลยนะคะ นี่ สนใจแล้วก็ ไปพายเรือกัน